สวัสดีท่าน โอ้ยเสียงแหบแล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาแจกโค้ดคัมภีร์ขั้นสูงสุดนะคะ ทุกคนเสียงเราแหบไหม <laughs> โอเคค่ะ เราอัดคลิป ช่วงนี้เราแบบโหงานหนักมากนะคะ อัดคลิปหลายคลิปมากนะคะ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับ 50,100 นะคะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆมาแจกคูปองกันแน่นอนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอติดตามไปเลยนะคะ ช่วงอีกสัก 2-3 วันนี้นะคะ รออะไรมันลงตัวก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรามาดู ประโยชน์ของบัตร ของคัมภีร์ขั้นสูงสุดกันดีกว่านะคะ ว่านี่นะคะเราสามารถ วงเวทอัญเชิญ skin ได้นะคะ นี่คือแบบโอ้โหสุดยอด สาวน้อยคือแบบ skin เยอะจริงๆทุกคน เดี๋ยวว่าเราเดี๋ยวจะอาจจะมาลองสุ่มให้ดูนิดหน่อยนะคะ ไอริตัวละครไอริสวยมากค่ะทุกคน เทลก็สวยนะเนี่ยโอเคค่ะ นอกเรื่องกันไปใหญ่แล้วนะคะ นี่นะคะสามารถสุ่ม skin ได้นะคะคัมภีร์ที่เราจะแจกนี้นะคะ วงแหวน skin วอลเลอร์เพียงแค่ 60 คูปองนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดคัมภีร์ขั้นสูงสุดลิ้นรัวนิดหน่อยนะคะ อาจจะต้องถอดรีเทนเนอร์แล้วก็อัดคลิปนะคะ โอเคค่ะ กดไปตรงแรก item code เลยนะคะ รอโหลดสัก แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ นี่มาแล้วนะคะทุกคนใส่โค้ดที่ 1 ใส่ไปเลยค่ะ กดไปเลยปุ๊บ แลกโค้ดสำเร็จโอเคค่ะ ทุกคนสามารถกด pause แล้วก็ดูโค้ดได้นะคะ ต่อไปนะคะ โค้ดที่ 2ปึ๊บ มานะคะ ใส่ไปเลยค่ะปึ๊บ นี่นะคะ โค้ดไม่ถูกต้อง อ้าว เดี๋ยวแก้โค้ดแป๊บนึงนะคะ ทุกคนโค้ดถูกแล้วนะคะ เพียงแค่ลบตัว A ไปนะคะ เหมือนเราไปลั่นใส่ตัว A มานะคะโอเคค่ะ แลกโค้ดสำเร็จแล้ว มาดูกันดีกว่านะคะว่าเรา อาจจะสุ่มได้อะไรนะคะ นี่ RV Reward ได้จริงนะคะทุกคนนี่นะคะ กดขอ capture ไว้ก่อนนะคะทุกคน นี่ได้แล้วนะคะ คัมภีร์ขั้นสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าค่ะทุกคน มาตรงลอตเตอรี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ วงเวทอัญเชิญกดตรงนี้เลย นี่นะคะ ลองทดลองสุ่มไป1ครั้งนะคะ สุ่มเพราะว่า ตืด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 ใส่ไปแล้วค่ะตืดทุกคนคิดว่าเราจะได้ ถ้าได้นี่คือแบบสุดยอดมากนะคะ เป็นแบบเปิดประสบการณ์มากค่ะทุกคน พี่พลว่าได้ไหมเราลุ้นนะเนี่ย อุ้ยได้อันนี้อุ้ยทุกคนคือแบบได้นี้ตั้ง3อันอะคือแบบ สุดยอดมากทุกคนโอเคค่ะสุ่มอีก1ครั้งนะคะ ทุกคนว่าจะได้อะไร ตื้อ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 ได้1อันนะคะ อุ้ยทุกคนนี่นะคะเราสามารถ แลกกดแลกเปลี่ยนได้นะคะนี่ทุกคนคือแบบโอ้สุดยอดคือเราแบบอึ้งมากคือแบบเราไม่คิดว่าเราจะได้3อันแบบ นี่นะคะ ทุกคนคือโอ้ตรงนี้เราสามารถอุ้ยทุกคนคือแบบเราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะคะ คือแบบเราอึ้งมากอะทุกคนคือเราไม่คิดว่าเราจะได้ถ้าเราเติมเกมเพิ่มอีกนะคะเราก็ ถ้าเราเติมเพิ่มอีกสักเราเก็บมาอีกสัก2อันอีกสัก9อันแล้วก็จะได้ แกล็กเนี่ยมีคริสซี่แล้วก็มีอีวอนะคะเดี๋ยวเราแลกเป็นตัวนี้เลยดีกว่าค่ะทุกคนคือแบบโอ้ my god นะคะมีใครดวงดีกว่านี้ไหมคะสามารถคอมเมนต์ ทุกคนคือแบบ โอ้ my god ทุกคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆกันแล้วนะคะเนี่ยโอ้โหสุดยอดค่ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถ้าเราเติมก็42คูปองเลยล่ะค่ะทุกคน ทำไมราคาแรงจัง คุณต้องใช้7คัมภีร์เนี่ยทุกคนทำไมราคามันแรงจังถ้าสมมติเราสุ่ม5ครั้ง คุณต้องอ๋ออันนี้คือ7คัมภีร์ก็42บาทนะคะทุกคนคือเราคิดว่าถ้าเราจ่ายอีก42บาทก็คือ คุ้มสุดๆนะคะทุกคนแบบโอ้โหสุดยอดมากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ